สวัสดีครับพบกับhereNAT Reviewนะฮะวันนี้นะครับได้ซิมมาแล้วครับผมของตัวเองฮะ Line Mobile ครับผมซิมตัวนี้นะครับสั่งไปตั้งแต่วันศุกร์นะครับผมเพิ่งได้มาเมื่อวันจันทร์ฮะเมื่อวานฮะวันนี้เป็นวันอังคารครับผม ประมาณนี้ฮะสำหรับคนที่สั่งนะครับบางคนฮะอาจจะได้ไวอย่างเช่นสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้นะแต่ผมไม่ดันไปสั่งวันศุกร์ฮะมันเลยมาส่งวันจันทร์แต่ไม่เป็นไรครับได้ช้าดีกว่าไม่ได้ฮะเรามาดูกันนะครับว่าในซองมีอะไรบ้างนะครับในซองนะฮะจะมีนี่ฮะซิมฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวันนี้ แล้วก็เป็นจดหมายอย่างเงี้ยฮะจดหมายยืนยันนะครับ ว่าคุณได้ สั่งซื้อไปแล้วนะเนี่ยฮะจดหมายขอบคุณฮะแล้วก็ข้อมูลแพ็กเกจของคุณนะฮะ ของผมนี่เลือกเป็นแพ็กเกจ99 บาทนะครับผมเน็ต5กิกฮะเน็ตความเร็วสูง5กิกแล้วก็เน็ตความเร็ว 256K ไม่จำกัดครับผมโทรได้150 นาทีฟรีนะครับอันนี้โปรนี้คุ้มมากฮะ ครับผมกลับมากันที่การเริ่มการใช้งาน Line Mobile ฮะ เริ่มครั้งแรกฮะอยากให้คุณไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้ก่อนเลยครับผมแอปชื่อ Line Mobile นะครับผมตัวนี้ฮะ สีเขียวนี้เลยครับในนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้ว เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ คุณให้คุณนำสมาร์ทโฟนเนี่ยผมก็จะใช้กับเครื่องนี้แหละสมาร์ทโฟนที่คุณจะใช้อะ ถอดซิมออกฮะ เป <coughs> ลี่ยนเลยครับผม โดยคุณต้องดูนะครับว่ามือถือของคุณรองรับเครื่อง ขนาดไหนนะ นี่ฮะ <coughs> ซึ่งมือถือผมใช้ขนาดเป็นไมโครซิมนะครับผมไม่ใช่นาโนซิมนะ โดยซิมของ Line Mobile เนี่ย คุณสามารถแกะได้ฮะเห็นไหมฮะ คุณสามารถเลือกขนาดได้เองนะว่าคุณมือถือของคุณซึ่งไม่ได้ทุกขนาดแหละ ของผมใช้เป็น ไมโครซิมผมก็จะแกะ <coughs> อย่างนี้ ถ้าคุณใช้นาโนซิมก็แกะเข้าไปได้อีกระดับหนึ่งนะ มาดูโฟกัสเห็นบ้างอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเราก็ใส่ไปเลยฮะ หลังจากดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะฮะ เปลี่ยนซิมเป็น Line Mobile ครับผมแล้วใส่ไปเลยฮะ อ้าวใส่ผิดฮะโอ้โห จากนั้นกลับมาดูที่มือถือฮะ <coughs> มันก็จะเลือกเครือข่ายสักครู่นะ เรามาดู เครือข่ายกัน ตอนนี้ผมจะปิด Wi-Fi ก่อนเลยนะ ปิด Wi-Fi ไปก่อนนะ แล้วใช้ Mobile Data กันนะครับผม เปิดแอปตัวนี้ฮะ Line Mobile ครับ นี่มันก็จะมีข้อความแนะนำอะไรงั้นไปฮะ กด Start เลย Sign in with ฮะ ใช้เป็น Facebook หรืออีเมลก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยนะ หลังจากเปิดแอป Line Mobile ขึ้นมานะฮะ ระบบจะมี ขึ้นให้คุณล็อกอินฮะ ก็ล็อกอินตามรหัสผ่านแล้วก็อีเมลที่คุณใช้สมัครตอนลงในเว็บไว้นะ เสร็จแล้วก็มันจะเปิดขึ้นมาครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะมีสอนวิธีการใช้งานนะฮะ ยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดฮะ ก็ดูที่ตรงนี้นะ ตอนนี้ยังเป็น0 บาทอยู่เพราะผมเพิ่งเปิดใช้นะ มันมีก็ตลกแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นจำนวนแพ็กเกจที่เหลือนะครับผม ก็มีด้านบนเป็นความเร็วเน็ตฮะ ด้านล่างก็เป็นความเร็วโทร แพ็กเกจโทรศัพท์ที่เหลือด้านบนฮะ ด้านล่างเป็นเน็ตที่เหลือฮะ ส่วนการกดปุ่มควบคุมด้านบนนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว help ตัวข้อความอะไรเงี้ยนี่ฮะแพ็กเกจของผมก็เป็นแพ็กเกจ S ฮะ99 บาทเท่านั้นเอง ผมกะซื้อมาใส่ขำๆเล่นใส่แท็บเล็ตอะไรเงี้ยฮะเพราะ ได้เน็ตฟรีตลอดฮะก็คุ้มดี นี่นะตัวควบคุมนะฮะ ใช้การปัดหน้าจอมานะ อันนี้ถ้าเปิดควบคุมค่าใช้จ่ายแพ็กเกจได้ วิธีใช้งานง่ายมากเลยฮะผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะปุ่มนี้ไม่มีเยอะเลยมีแค่ตรงนี้หลักๆมีแค่ตรงนี้เองอยากใช้ความเร็วสูงก็ปัดมาด้านขวาฮะอยากใช้เน็ต ฟรีไม่จำกัดก็ปัดไปด้านซ้ายฮะก็จะเป็นเน็ต 256K ฮะช้าๆธรรมดาทั่วไปครับผม ประมาณนี้เองฮะง่ายๆฮะ หลังจากนี้คุณก็ใช้งานได้เลยฮะเน็ตธรรมดาฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ผม ทดสอบให้ดูอีกทีดีกว่า ทดสอบความเร็วเน็ตทั้ง2แบบนะผมลองเริ่มกันที่ความเร็วเน็ตแบบความเร็วสูงมาแล้วกัน บ้านผมอยู่บางบัวทองก็อย่างที่บอกฮะ <coughs> มันจะช้าๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรฮะลองดูกันนะฮะ test again ไหมฮะ ping ประมาณ27ฮะ นี่ฮะความเร็วเน็ตก็จะตาม dtac นะเพราะว่าเขาเหมือนกับเป็นซิมเนี่ยมันเป็นของ dtac ฮะไปขอ service ของ Line อะไรยังไงมาอย่างนี้นะ ความเร็วดาวน์โหลดก็ 2.5 Mbps ถือว่าน้อยนะ สู้ test ในกรุงเทพไม่ได้ในกรุงเทพ test ได้แบบ ผมเห็นบางคน test ได้เป็นร้อยอะ เยอะเวอร์ อ่ะอันนี้คือเน็ตแบบ ความเร็วสูงเต็ม speed นะ เราย้อนไปใช้เน็ตฟรีแบบไม่จำกัดกันบ้าง เน็ตฟรีไม่จำกัดอ่ะ ping ก็ยังน้อยเท่าเดิมฮะ แต่ดูความเร็วฮะก็ตกลงไปอยู่ประมาณนี้ฮะ 0.4 0.3 0.4 ฮะดูอัพโหลดก็จะพอๆกัน อ๋ออัพโหลดน้อยนะ 0.2 0.1 นะประมาณนี้ ถามว่าความเร็วประมาณนี้ฮะดูเหมือนไม่เยอะนะเมื่อเทียบกับความเร็ว 4G นะเดี๋ยวผมจะทดสอบ YouTube ให้ดูกันนะว่าใช้งานได้หรือเปล่านะ จริงๆทำไปแล้วกับคลิปที่แล้วนะครับผมสามารถลองดูกันได้แต่นี่ลองทดสอบกับมือถือตัวเองดูฮะคราวนี้เรายืมเพื่อนใช้นะ ซึ่งผมก็ต้องขอปิดเสียงด้วยเดี๋ยวมันจะ เนี่ยเรามาดูไฮไลท์กัน เปิดแบบเต็มจอเลย นี่ ก็ดูได้ฮะ มีหมุนมีหมุนบ้างมีหมุนบ้าง แต่อย่างที่บอกว่าบ้านผมมันอยู่บางบัวทองด้วยนะ มันก็ เน็ตมันก็จะช้าหน่อย ซึ่ง Quality มันก็จะผมปรับเป็น auto ไว้แล้วกัน มันจะได้เลือกตามความเร็วเน็ตนะ ดูฮะ ภาพไม่คมมากนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เน็ตความเร็วสูงฮะ แต่ว่าถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้ สามารถใช้ดูละครย้อนหลังได้ฮะ เปิดฟังเพลงฟังจุกอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับเน็ตความเร็วนี้ฮะ ดังนั้น ถึงแม้ความเร็วสูงคุณจะหมดฮะ จะใช้เน็ตตัวนี้ก็ได้นะ เน็ตตัวฟรีเนี่ยฮะ ก็ช้าๆหน่อย แต่ก็ดูได้ครับผมอย่างที่เห็นฮะ อาจจะมีหยุดโหลดบ้างเป็นพักๆฮะ เหมาะมากนะครับผมตัวนี้นะฮะเหมาะกับใครฮะเหมาะกับเด็กครับผมหรือว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะ ผมกับเด็กนักเรียนอะไรอย่างนี้ฮะเพราะว่าค่าโทรค่อนข้างถูกนะแล้วก็เน็ตใช้ได้ไม่จำกัดด้วยฮะทำให้ไม่ขาดการสื่อสารกับผู้ปกครองอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับ Line Mobile ฮะใครอยากได้ไงก็ลองเข้าไปในกลุ่มของ Facebook นะครับผมกลุ่ม Line Mobile Thailand อะไรฮะประมาณนี้ฮะ ซึ่งเขาจะมีการแจกอินไวท์อยู่นะว่าคุณต้องได้อินไวท์ก่อนนะฮะคุณถึงจะไปเอาซิมได้ฮะ เพราะว่าซิมเขาจะส่งให้ตามอินไวท์แล้วก็ถ้าคุณ สมัครปุ๊บตามอินไวท์นั้นไปชำระเงินไปเรียบร้อยฮะด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือ Line Pay นะคุณก็จะได้รับซิมวันสองวันที่ผมบอกเหมือนที่บอกตอนแรกนะครับผมประมาณนี้ฮะใครอยากได้ลองไปติดตามในกลุ่มดูครับผม แล้วก็โปรโมชั่นที่โทรถูกๆนี่นะ จะใช้ได้ถึงธันวานะครับผมหลังจากนั้นก็ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องติดตามมาดูอีกทีครับอาจจะมีการต่อโปรหรือเปล่าไม่รู้หรืออาจจะเพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่รู้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับผมยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ